นี้ด้วยนะครับขอบคุณคุณอิสระ นะครับที่นะครับนำทีม อย่างงดงามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC นะครับทั่วโลกต้องบอกว่าวันนี้บินมาทั่วโลก นะครับจริงๆตั้งใจมาวันนี้นะครับเป็น ครับ <laughs> นะครับมาจากอเมริกามาจากอังกฤษมาจากทั่วโลกอะครับเมื่อที่เจอผมบอกไม่ถูกว่าประเทศเรา มีประเทศไหนบ้าง เนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ นะเป็น เมื่อเช้านะมาดู น้ำตาจะไหล นะครับวางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนเตรียมแล้ววางไว้นะครับแล้วค่อยๆรับ นะครับใจเย็นๆนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับทำอะไรไม่ผิดพลาดเลยแสดงว่า ท่านไม่เคยทำนะครับทำแล้วมันถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั่นคือไม่มีอะไรนะครับนั่นคือสิ่งปกติครับ นะครับเขาบอกคนไม่เคยผิดพลาดคือคนไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับคนที่ทำนะครับคือคนที่มีความผิดพลาดบ้างนั่นเป็นมันเป็น นะครับเรื่องที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใครจะทำไม่ผิดเอาผิดก็ได้ นะครับ อันไหนนะครับคิดบวกทำดูดีแค่นั้นโอเคนะครับขอบคุณมากครับเอ้าครับเชิญครับครับท่านผู้ใหญ่ เมื่อคืนเลิกเป็นคนสุดท้ายไม่ใช่อะไรเลยมาช้านิดนึง <laughs> เอาเชิญเลยครับท่านด้านหน้าเลยครับต่อเลยก็ได้ครับท่านผู้ใหญ่ครับครับอันนี้เลยครับ เมื่อคืนนะครับพวกเราเองก็มีความสุขนะครับผมดูแล้วโอ้ยมีความสุขนะครับเต็มที่กับกิจกรรมนะครับ เราเองก็ภาคภูมิใจนั่งดูนี่ สุขอ่ะนะครับเอ้านี่นะครับถุงมาทางนี้ด้วยนะครับ ถุงมารับนะครับพระคุณเจ้านี้ด้วย นะครับ คนไม่พอ ครับใครมีโอกาสช่วยกันได้ช่วยเลยนะครับ ทุกท่านช่วยเลยนะครับช่วยกัน นะครับไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่งนะครับ เพราะวันนี้เรามีพระคุณเจ้า4วัดด้วยกันนะครับที่ นะครับอ่ะช่วยอ่ะหาถุงมีถุง นะครับผิดคิดว่าของจะเยอะขนาดนี้ นะครับ ครับค่อยๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับ ช่วยกันนะครับทุกท่านเลย ครับ ถ้าเราขอเนาะ จะได้ใส่อ่ะไปทางนี้ได้บ้าง ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ นะครับ กัน ครับ ครับงามๆตุไว้ด้วยนะครับ จุดๆไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนเต็มแล้ววางไว้เนาะนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับ IE นะครับขอบคุณพี่น้องชาวต่างชาติด้วยนะครับตื่นมาแต่เช้าแล้วนะครับมาเก็บ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นง่ายหรอกครับนะครับถ้าไม่ได้ รับความร่วมแรงร่วมใจนะครับจากพี่น้องสี่แล้วก็นะครับพี่น้องชาวชุมชนใกล้เคียงนะครับของที่นี่ ขอบคุณมากครับนะครับถุงเราต้องใช้เยอะนะครับเพราะว่าแถวยังยาวถังมาแล้วครับจิ๊กโก ขอบคุณมาก ถุงขอบคุณมากครับ อ่ะเอาถุงนี้ด้วย เทถ่ายเลยครับถ่ายใส่ถังก็ได้นะครับอ่ะเอาถุงนี้มาถ่ายใส่ถังเทใส่ถังอ่ะถุงนี้ ขอบคุณครับ
ไปเก็บไม้จิ้มลูกชิ้นอยู่ที่พื้นไปจิ้มมือหอยนะ ใช่ใช่โอ้เก่ง
นะครับ
เก่งเก่งเก่ง ใช่คนละเรื่องเลย คนละเรื่องคนละเรื่องจริงๆ
โอ้เอานะครับช่วยกันครับช่วยกันเอาไป ได้นะครับ ครับ เทตรงนี้นะครับ ถังก่อนนะครับเดี๋ยว ก็จัดสรรนะครับ
รู้ป่ะใคร
นะครับท่านถือถุง
ได้รางวัล เมื่อคืนนี้บอกไล่จ้ะ ผมบอกโทษเลยใครอีกเชียร์หรอไล่อะ โอ้ว่าถวยเชียร์
นะครับเอาตามมาด้านนี้นิดนึงนะครับด้านหน้า
อ๋อนี่เหรออาจารย์อ๋อขอบคุณ อ๋อได้ยินเหมือนกัน
นะครับมองยังไงก็เป็นภาพที่งดงามอยู่ นะครับนี่แหละครับคือความสามัคคีนะครับที่เกิดขึ้น นะครับในชุมชน ถุงมาทางนี้นิดนึงครับถุงมาทางนี้นิดนึงครับ ข้างหน้าไม่ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่บัวชมพู
นะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆใส่ค่อยๆเดินมานะครับ ยังนะครับรอบองค์ปู่พอดีนะครับแถว นะครับเป็นแถวต้องบอกว่าเป็นแถวที่สวยงาม เสียดายนะครับไม่มีภาพมุมสูงวันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ อันไหนนะครับที่ทำได้ก็ถือว่าเป็นความงดงามความพร้อมเพรียงแล้ว นะครับใครใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเชิญเข้าพลัมพิธีเลยนะครับเก้าอี้นะครับถ้าไม่เป็นระเบียบนะครับก็ช่วยกันหยิบคนละไม้คนละมือ
ได้นอนหรือเปล่าเสือ
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับด้าน พระรำพิธีด้านหน้าองค์ปู่นะครับแล้วก็ เนาะ บาทนะครับภัตตาหาร
ลูกติดหน้าแข้งหนึ่งมันมีสองหัว หัวหนึ่งมีสาม
ภัตตาหารด้านโรงครัวยกเลยนะครับยกมาเลยนะครับ
ตั้งกล้องเขา
นะครับยกมาเลยนะครับ
เมื่อคืนนี่มอง
แล้วเขาใส่ไม่ได้ใส่ยังไงวะใส่แล้วใส่อีกมันใส่
ภัตตาหารนะครับยกมาเลยนะครับด้านโรงครัว
หัวเนี่ยมันหลุดมันไม่ใช่แบบนี้มันอีกแบบนึง
แล้ว
ก็เลย อย่างที่เราเลยอดเล่น นะคะอดเล่น ห้อยเลย
นะครับสำหรับข้าวพระพุทธนะครับทุกอย่างนะครับขอเรียนเชิญยกมาเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ของเราอยู่ที่ครัวนะครับที่เตรียมไว้เสร็จแล้วนะครับยกมาเลยนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับขอเชิญนะครับในเต็นท์ในประพิธีเลยนะครับ
ไอ้ทองขาใหญ่ไหม
เอาไหมมีเหรอ
อยู่ในรถจะดิรถอยู่ตรงไหนเว้ย
ไกล
รถไปจอดไกล
นะครับขอเชิญเสร็จแล้วเนาะขอเชิญด้านนี้นะครับขอเชิญด้านหน้าองค์ปู่นะครับเดี๋ยวมานั่งนะครับ ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์นะครับบังกาพระพร้อมๆกันนะครับไปด้วยกัน เราขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วจะมีพิธี
เพราะเอาอัน
นะครับบวงสรวงพระพรหมบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง
เอาเบาๆ
แล้วก็จะมีนางรำนะครับ
แล้วทีนี้มันลง
599นางรำ
อันนั้นขาแท็บเล็ต ขาตั้งแท็บเล็ต
ของเขาก็มีแท็บเล็ตอ่ะ ก็เอามา
ขาตั้งก็มี ขาตั้งแท็บเล็ตมา
พี่ยืนถ่ายรูปเนาะ
จะไปไหนล่ะเนี่ย
นะครับเป็นภาพที่ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่อบอุ่นมากนะครับวันนี้ นะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับชาวบ้านเราก็เยอะนะครับทีม FC เราที่เดินทางมาจากทางไกลั
คลิปนี้ก็ 9 นาทีนะคร บลง
ก็เยอะครับหลายคนมีเจตนานะครับจะมาร่วมงานนี้นะครับเดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับบางท่านก็ไม่ได้มานะครับอยากจะมาใจจะขาดก็ไม่ได้มานะครับมาแล้วก็เกิดความปลื้มปิตินะครับ
ตามคลิปหน้านะครับ
ในเย็นวันนี้นะครับท่านจะเห็นความงดงามนะครับ